โหติดเลยอะ สภาพ หมดสภาพครับ ไป โอ้ หัว สวัสดีครับทุกคน อันนี้ต้องเสียบแบตตลอดเลยเนื่องจาก GoPro งอแง แบตน่าจะมีปัญหาก็เลยเสียบ power bank ไว้ วันนี้นะครับ อี พี ที่สามสิบเอ็ดของเราสามหนึ่ง เลขสวย เป้าหมายเราวันนี้คือสถานีคลองขนานจิตร ริมลำตะคองนะฮะเลาะทางรถไฟไปเรื่อยๆ เดี๋ยววันนี้ จะรอดแล้วไม่รอดถึงไม่ถึงเดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้ รุ่นนี้แท็กนี้น้องเฟรมเป็นผู้นำอยู่ เดี๋ยวไปเจอกันครับ กล้องเพิ่งกลับมาใช้งานได้นะครับ ตอนนี้เราก็ ที่จริงเราเลียบทางรถไฟนะครับ มาตั้งแต่ โซนหลังหมู่บ้านรัตนธานีแล้วนะครับ ปังแก พอดีวันนี้โกโปรงองแงนิดหน่อย นะครับ ตอนนี้เรากำลังเลาะอยู่ที่ทางตัดรถไฟไฮแลนด์ ไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ track สองนี่เปลี่ยนผู้นำเป็น น้องฟิลน้องเฟรมนะฮะน้องเฟรม ผู้นำ track นี้ เดี๋ยวเราจะเลาะเส้นทางไปเรื่อยๆ จากอันนี้ก็น่าจะไปโผล่ ทางตัดรถไฟบ้านท่ามะนาวน่าจะใช่ เป็นทางตัดรถไฟที่สอง วันนี้เบอร์สิบได้หมายเลขห้ามาใส่แล้วนะครับพี่นุ รุ่นที่แล้วใส่เบอร์สิบฝนตกเปียกเละ รุ่นนี้ใส่เบอร์ห้าไล่ฝน เดี๋ยวดูว่าเราจะเจอฝนกันหรือไม่ น้องเฟรมขึ้น ปลายขวาแล้วนะฮะ มาครับมาครับ การจราจรครับข้างนะครับช่วงนี้ เดี๋ยวเราไปยูเทิร์นใต้สะพานแล้วก็ เลี้ยวซ้าย ทางเดิม อ่า ตอนนี้เราผ่านทางตัดรถไฟ บ้านท่ามะนาวมาแล้วครับเดี๋ยวเลี้ยวซ้าย เข้าถนนเรียบ เฮ้ยอิสระแล้ว <laughs> ทางเรียบสักที สัมภาษณ์น้องเฟรมก่อน เป็นไงวันนี้คิดว่าถึงไหม
วันนี้ต้องถึงครับตามเป้าหมายที่วางไว้
ที่ไหนที่ไหน
คลองขนานจิต
ของขนานจิตเดี๋ยวเราไปดูว่าจะถึงไหมนะครับ
ลำตะคองครับลำตะคอง
ลำตะคองยี่สิบห้ากิโลนะครับตอนนี้
ไปกลับห้าสิบกิโลวันนี้
โอเค ยาวไปครับ
ลืมพี่นุ
โอเคตอนนี้เราก็เหมือนเส้นทางวันนั้นนะครับเพียงแต่ว่าฝนไม่ตกวันนี้ ซ้ายมือก็เป็นรถไฟรางคู่นะครับตอนนี้ก็กั้นรั้วแล้ว ตรงกลางนี้ก็เป็นถนนเรียบทางรถไฟ ขวามือก็เป็นแปลงเกษตรกรรมเหมือนเดิม โอเคเดี๋ยวไปเจอกัน ยาวไป เดี๋ยวเราต้องข้าม โอเค ข้ามไปอยู่ ซ้ายซ้าย ปุ๊บ
ตอนนี้ผมอยู่ตู้เหลืองนะ
ตู้เหลืองไหนวะ
สามตู้
ตู้เหลืองสามตู้
ว่าจะถ่ายรูปอ่ะ
โอเค ตอนนี้เราก็มาตัดทาง อันที่แล้วที่ว่าวิ่งไม่ได้นะครับ แต่เป็นทางที่เราเคยมาแล้วไปต่ออย่ายอมแพ้สิครับ เห็นทางข้างหน้าทำไงดี ใส่ผ้าบัฟปิดไว้ก่อน ไป โอ้ มิดหัว มิดหัวเลยจ้า ค่อยๆมานะ โอ้โห ต้องจูงต้องจูง
วันหลังจะมาทางนี้บอกนะจะเปลี่ยนขายาว
<laughs> โดนน้องเฟรมดันแล้วครับฮะที่จริงก็ลงได้แหละแต่ขอ
จูงดีกว่า
จูงดีกว่า
เฮ้ยพี่นุ้ย
เส้นทางนี้ ไปน้องเฟรม ไปก่อน <coughs> โอ้
อี พี ที่แล้วที่ว่าทางดีๆมีไม่ขี่ อี พี นี้แม่งหนักกว่าอีก
เออ
ตอนเนี้ย พี่นุหายจ้ะ
พี่นุ โอเค
ยังอยู่เนาะ
จำได้ไหมจำได้ไหมทางนี้ ดูนะครับพี่นุพี่นุเอาจูงมา โอ้โห ทางดีๆใครเข้าไปกัน สิบสามกิโลเมตร เวลา สี่สิบแปดนาทีห้าสิบแปดวินาที ไปต่อ ไปแล้วเฟรม ต้องดันขึ้นเนินกันแล้วทีนี้ โหติดเลยอะ สภาพ หมดสภาพครับ เดี๋ยวลองดูหน่อย ถ้าถ้ามันเละก็ไม่ไป ค่อยมาวันแห้ง เนี่ยเริ่มเละอีกแล้ว น่าจะเละอ่ะ ไม่ไหวครับต้องกลับ อยู่ไหนวะ อ่ะ เฟรมอยู่ไหนอ่ะ เป็นไงวันนี้เป้าหมาย
ผิดหวังที่หายเลยฝนแม่งตกเละเหมือนเดิมอุตส่าห์แดดทั้งวัน
ทำไมวันนี้ เละไปไม่ได้ใช่ไหมครับ ตลาดไม่มีฝนนะครับแต่สะม่วง
ตก
ฝนตกถนนเละ
เซ็งเลย
เป็นนั้นว่าวันนี้ปลายทางที่เรามาถึงก็คือสวนกล้วยไม้สะม่วงเอ้ยสวนสวนกุหลาบ โอเคเดี๋ยวเราไปค่อยเอาทริปหน้าแล้วกันดูพยากรณ์อากาศ
ภารกิจวันนี้ถือว่า
ไม่สำเร็จนะครับ
ไม่สำเร็จ
อ่ะโอเคเดี๋ยวไปชมความงาม ขากลับแล้วกันนะครับ ที่จริงมันไปวนใต้สะพานแล้วขึ้นมาอย่างนี้ได้นะ แต่ยกข้ามไปก่อนนะ
ยก
โอเคมาข้ามแล้วปะ
หรือหรือจะวน
ลองวนเฟรมลองวนเดี๋ยวพี่ยกข้าม
เออ
เปลี่ยนกัน
ใช่
พี่นุมาเดี๋ยวผมพาข้าม เอ้ย แป๊บหนึ่งนะพี่นุนะเดี๋ยวผมไปก่อน เดี๋ยวผมมารับ อันนี้เป็นขากลับ เรากำลังข้ามสะพานข้ามคลอง บ้านซับม่วงนะครับก็ มีทั้งสะพานเก่า แล้วก็สะพานใหม่ หิน ก้อนค่อนข้างก้อนใหญ่ ต้องค่อยๆเลาะไป ลำบากเหลือเกิน ใจเย็น ค่อยๆไปพี่เนอะ แก๊งแฟนฉันก็มา อันนี้ก็จะย้อนกลับไปถ่ายตอน ทางที่เรามากันนะครับ ตอนแรกที่โกโก้งองแงถ่ายไม่ได้ อันนี้ก็เป็นจาก สะพานข้ามทางตัดรถไฟท่ามะนาว เดี๋ยวเราจะไปตรงทางข้ามสะพาน ทางตัดรถไฟไฮแลนด์ ก็เลาะไปเรื่อยๆนะครับ ไหลทางด้านนี้กว้างอยู่ครับ จักรยานวิ่งได้สบาย ทางตัดรถไฟไฮแลนด์ อ้าว ก็ยกข้ามนิดหน่อย ตอนตอนมายังไม่มีเลยนี่
มีแต่เราเลาะฝั่งนี้ไป
อ๋อเหรอ โอเค ไปต่อ ก็เบี่ยงขวาแล้วก็ข้ามทางรถไฟ แล้วก็ ขวานี้ก็ได้ขวานี้ก็ได้ ได้ได้ ไหวไหม
ได้อยู่
ข้ามมาข้ามมา ไปก่อนไปก่อนเลย
ได้อยู่
ให้คนป่วย บาดเจ็บนำไปก่อน ตอนนี้เราถึง ทางตัดรถไฟมอดินแดงแล้วนะครับ กำลังเลาะด้าน ด้านขวามือของรางรถไฟที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่สถานี ปากช่อง โอเค แสงเริ่มมืดแล้วเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ โทษนะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
เดี๋ยวเราจะข้ามทางตัดรถไฟ หนองกระจะ แล้ว ตอนนี้ มืดมาก ตามเฟรมไปอ่ะพี่ดู ตอนนี้มืดมากเลยนะครับ ไม่ได้ออกมาปั่นกันแต่เช้านะครับวันนี้ขากลับ เดี๋ยวรอแป๊บนึง รถรถมา แล้วก็ หลังจากโดนหมาต้อนรับมา ก็ข้ามทางตัดรถไฟ หนองกระจะ แล้วก็มาเลียบทางรถไฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ แสงหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้เราอยู่บน อุโมงค์ ข้างล่างคืออุโมงค์ลอดทางรถไฟ หนองกระจะ แวะโกดังอุทุมพรนะ